สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 10 ที่สุด วันนี้เราจะไปดู 10 ดาราสาวที่ทำศัลยกรรมแล้วรุ่งชีวิตดีดี ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เริ่มที่คนแรกเลยครับ เอมมี่ อมรวรรณ หรือเอมมี่ แม็กซิม ดูความต่างของสองรูปนี้ครับ ด้วยขนาดหน้าอก 700 ซีซี คนที่สอง จ๊ะอาสยาม หรือจ๊ะคันหู นักร้องสาวลูกทุ่งด้วยขนาด 400 ซีซี 3 กวางปิยวันหรือกวางเดอะเฟส 4 ชมพู่ก่อนบ่าย ดาวตลกสวยเซ็กซี่ ไป up size ขนาดหน้าอกมา 400 ซีซี ผมว่าเธอเป็นตลกที่สวยที่สุดในเมืองไทย 5 หญิงแย้นนทพร up size ขนาดหน้าอก 450 ซีซี และเธอบอกเองว่าเธอทำทั้งตัว 6 ยิปซีคิริติ เสริมอึมเข้าไปแล้วดูดีครับ น่าจะมีสัก 400 ซีซี คนที่ 7 หวายปัญญาริสา up size ขนาดหน้าอก 375 ซีซี ทำแล้วสวย เซ็กซี่มากครับ คนที่ 8 มารีเบอร์เนอร์ ผมชอบนามสกุลเธอจริงๆ คนที่ 9 บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี คุณแม่ลูกหนึ่ง ไปทำหน้าอกหลังจากที่คลอดลูกคนแรก อวบ อึม เซ็กซี่ครับ ผมเป็นคนที่สวยอยู่แล้วนะครับ ดูภาพสมัยก่อน คนที่ 10 ซาร่ามาลากุล ตอนนี้โกอินเตอร์ไปเรียบร้อย และไป up size หน้าอกให้ดู สมกับโกอินเตอร์นะครับ